อาชีพเลี้ยงกุ้ง มี ทั้งกำไร และขาดทุน อยากทราบว่า จะเสียซะกาตอย่างไร นี่ก็ปัญหาใกล้ตัวอีก อาชีพเลี้ยงกุ้ง มีทั้งกำไรและก็ขาดทุน โดยทั่วไปถ้าที่เราเคยได้ยินนะถึงแม้ว่าเราไม่เคยเลี้ยงกุ้งหรอกแต่เราก็เคยได้ยินเขาพูดกัน แล้วก็ ฟังแล้วเราจำได้มั่ง เราก็มาคิดพิจารณาจากหลายๆปากว่าเป็นไปได้สูงสิ่งที่เขาพูด เวลาได้กำไรได้กำไรเยอะ เวลาขาดทุนก็ขาดทุนเยอะเหมือนกัน นั่นแหละที่เขาพูดกันนะ จริงเท็จยังไงนะวัลลอฮุอาลัมแหละเรื่องนี้ เพราะเรานั้นไม่เคยเลี้ยง แต่ประเด็นที่พี่น้องถามเนี่ย อาชีพเลี้ยงกุ้ง มีกำไรและก็ขาดทุนกำไรก็กำไรเยอะขาดทุนก็เยอะ อยากทราบว่าจะเสียซะกาตอย่างไรนะนี่คือประเด็น จะเสียซะกาตอย่างไร พี่น้องครับ การเลี้ยงกุ้ง ไม่ต้องเสียซะกาต เลี้ยงกุ้งไม่ต้องเสียซะกาตหรอกครับ เลี้ยงไก่ก็ไม่ต้องเสียซะกาต แต่ถ้าวัวควายเนี่ยนะแพะแกะน้ำมี อูฐน้ำมีแต่ถ้าเลี้ยงกุ้งไม่ต้องเสียซะกาต เข้าใจนะครับ แต่ถ้าท่านซื้อกุ้งขายกุ้งซื้อกุ้งขายกุ้งด้วยได้ไม่ได้แปรรูป ครบปีเงินลงทุนในการซื้อกุ้งขายกุ้ง ได้ นิซอบ ได้ระดับนิซอบของมันเทียบเท่าทอง5 บาท 50เอาบาทหนึ่งเราตี 30,000 5 บาทก็ 150,000 อีก50 สตางค์ 15,000 ก็กลายเป็น 165,000 ถ้าเงินลงทุนของเราในรอบปีซื้อกุ้งขายกุ้งซื้อกุ้งขายกุ้ง หมายถึงซื้อกุ้งสดขายกุ้งสด ซื้อกุ้งแห้งก็ขายกุ้งแห้ง เข้าใจนะครับแต่ถ้าซื้อกุ้งสด ไปตากแดด ตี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 เปลือกให้เปลือกออก แล้วก็ขายกุ้งแห้งถ้าแบบนี้ไม่ต้องจ่ายซะกาต ซื้อกุ้งสดขายก็กุ้งสด ครบนิซอบในรอบปี ต้องจ่ายซะกาต 2.5% ส่วนเลี้ยงกุ้ง ไม่ต้อง ถึงแม้ว่าคุณลงทุน ตอนเลี้ยงกุ้งนี่ล้านหนึ่ง อาหารมันกว่ามันจะโตอีกกว่าจะจับอีก800,000สมมุติ ไม่ต้องจ่ายซะกาต แต่ถ้าเกิดคุณได้กำไร และคุณเก็บเงินที่เป็นกำไรเนี่ยไม่ได้ไปไหน คุณเก็บไว้500,000 500,000ตั้งเครงอยู่ตรงนั้นไม่ได้ไปไหน ครบปีหน้า คุณต้อง จ่าย ซะกาต เงินทองที่อยู่นิ่ง เนี่ยซะกาตเงินทอง เข้าใจนะครับ ซึ่ง มันต่างกับซื้อกุ้งสดขายกุ้งสดซื้อกุ้งสดขายกุ้งสด ถึงตังจะไม่นิ่ง วนไปนั่นแหละซื้อมาขายไป ซื้อต่อขายตามอยู่งั้นแหละ นั้นต้องจ่ายซะกาตเพราะนั่นคือติญาเราะห์ เข้าใจนะครับนั่นคือติญาเราะห์นั่นคือการค้าขาย ส่วนสิ่งที่ท่านถามนี่คือเลี้ยงกุ้งไอ้นี่ไม่ใช่ค้าขายไอ้นี้เขาเรียกว่า มันเป็นปศุสัตว์ เพียงแต่ว่ามันเป็น อาชีพประมงเพราะมันเป็นสัตว์น้ำ <laughs> มันเป็นสัตว์น้ำ เลี้ยงไก่ต้องจ่ายซะกาตไหมไม่ต้องเลี้ยงมานิ่งต้องจ่ายซะกาตไหมไม่ต้อง แต่ถ้าคุณซื้อมานิ่ง ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป ครบรอบปีจำนวน คิดเงินแล้วมีเงินลงทุนถึงนิซอบของมันก็คือ ประมาณ 165,000 บาท ก็คือเทียบเท่าราคาทอง 5.50 บาทนั่นแหละ ท่านก็ต้องจ่ายซะกาต 2.5% เข้าใจนะ ฉะนั้นกรณีที่ท่านถามว่าอาชีพเลี้ยงกุ้งมีกำไรและขาดทุนอยากทราบว่าจะเสียซะกาตอย่างไรไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้อง คือศาสนาเขาแบ่งนะครับถ้าเราเลี้ยงสัตว์แบบวัวควายอันนั้นจ่ายซะกาตแล้วแพะแกะอูฐนั้นมีซะกาต เหมือนกันเราปลูกต้นไม้ไม่ใช่ทุกต้นไม้ต้องออกซะกาต ปลูกข้าวได้ระดับของมันอันนั้นต้องออกซะกาต แต่ถ้าคุณปลูกพริก เป็นร้อยร้อยไร่ถามว่าต้องออกซะกาตไหมพริกไม่ต้อง คุณปลูกมะพร้าว เป็นร้อยไร่ <laughs> ต้องออกซะกาตไม่ปลูกมะพร้าวไม่ต้อง เข้าใจนะครับ <laughs> เช่นกัน คุณเลี้ยงปลาดุก 4-5 บ่อ 5-6 บ่อ ถามว่าต้องเสียซะกาตไม่เลี้ยงปลาดุกไม่ต้อง <laughs> แต่ก็ดีนะครับพี่น้องอยากจะทราบพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาในรายการท่านถามผมตอบ ท่านจะพอใจหรือไม่ในเรื่องของท่านนะแต่สิ่งที่ผมตอบผมฟันธงถ้าไม่ชัดผมจะไม่ตอบ ถ้าไม่รู้ผมจะไม่พูด สามารถเช็คได้ทุกคำตอบตั้งแต่ ครั้งแรกของรายการตอบกระจ่างจนกระทั่งปัจจุบันเข้าที่ ครั้งที่500กว่าแล้ว จะไม่มีการโมเม ทุกอย่างจะมีบอกจริงในกิตาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ถ้าจำไม่ได้จะไม่พูดไม่อยากแบก ไม่อยากแบกบาปคนอื่น